สวัสดีนะครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้ น้องเรามาเรียนเรื่อง การลบจำนวนเต็ม เนาะ จากที่ขึ้นบนหน้าจอสีเขียวๆนี้นะครับก็ จะเป็น ข้อตกลงในการลบนะครับซึ่งการลบจำนวนเต็มเนี่ย มันจะ เขาเรียกอะไรเราจะทำกลับมันไปเป็นการบวกเหมือนเดิมเนาะถ้าเราดูจากในรูปเนี่ย เราจะ เหมือนถ้าเรามีความรู้เรื่อง การบวกมาแน่นเรื่องนี้เราก็สบายเพราะการลบมันก็คือการบวกอีกแบบหนึ่ง นะครับก็ นี่เราเดี๋ยวเรามาดูข้อตกลงในการลบนะครับก็คือ การลบเนี่ยมันจะมีตัวตั้งกับตัวลบเนาะเราจะเปลี่ยนมันเป็นแบบนี้ ตัวตั้ง อยู่เหมือนเดิมนะจากลบเราจะแปลงเป็นบวก บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ นะหรือถ้าเราอยู่ในรูปง่ายๆ a ลบ b a เหมือนเดิมเปลี่ยนลบเป็นบวก จาก b จำนวนตรงข้ามของ b ก็คือ ลบ b เนาะก็ที่เราเรียนไปจำนวนตรงข้ามที่ครูทำคลิปแยกไปนะ ก็ ถ้าใคร ไม่ได้ดูหรือว่ายังไม่เข้าใจก็กลับไปทวนจำนวนตรงข้ามได้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดู เริ่มตัวอย่างแรก ง่ายๆ8ลบกับ12ถ้าคนไม่เคยเรียนเลยเขาก็จะตอบได้เลย ง่ายๆคือ เขาจะตอบว่า4อันนี้เดี๋ยว นักเรียนส่วนใหญ่ตอบกันแบบนี้ แต่การลบจริงๆเราจะต้องอาศัย ข้อตกลงเมื่อกี้ใช่ไหมว่า8ลบ12เราจะต้องเปลี่ยนเป็นอะไรตัวตั้งลบด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบใช่ไหมก็8บวกด้วย จำนวนตรงข้ามของ ตัวลบจาก12ก็เปลี่ยนเป็น ลบ12เห็นไหมว่ามันจะกลับไปเรื่องการบวกที่ผ่านมา เห็นไหมเป็นการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบเราจะต้องดู ค่าสมบูรณ์ใช่ไหมว่า ตัวไหนเยอะกว่ากันเนาะเพื่อเราจะดูว่ามันคำตอบจะเป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบเนี่ย ค่าสมบูรณ์ของ ลบ12มันก็คือ12ค่าสมบูรณ์ของ8ก็คือ8เห็นไหมว่า12มากกว่า8เพราะฉะนั้น คำตอบที่ได้ต้องเป็นจำนวนเต็มลบเหมือนลบ12เนี่ยเราก็ใส่ลบรอเลย แล้วให้เอาค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าตั้งลบน้อยกว่า มันลบแล้วได้4ข้อนี้ก็ตอบ ลบ4 เห็นไหมนักเรียนว่า ง่ายๆสุดท้ายแล้วมันจะกลับไปเรื่อง การบวกจำนวนเต็มเหมือนเดิม มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ข้อนี้ลบ11ลบด้วย6ลบ11ลบ6เดี๋ยวมันจะงงใช่ไหมถ้าอยู่ในรูปอย่างเงี้ย เราเปลี่ยนใหม่นะเราเปลี่ยนการลบเป็นการบวกนะใส่ข้อตกลงนะ ลบ11อยู่เหมือนเดิมเปลี่ยนจากลบไปเป็น บวกใช่ไหม6เปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้ามของ6ก็คือลบ6เราก็จะได้โจทย์ใหม่ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็คือ ลบ11บวกลบ6เป็นจำนวน เต็มลบบวกด้วยกับจำนวนเต็มลบคำตอบที่ได้มันจะต้องได้เท่ากับจำนวนเต็มลบเหมือนเดิมแต่เอาค่าสมบูรณ์มาบวกกันเหมือนที่เราเรียนไป เนาะก็จะได้นี่เราก็ติดลบรอเลยเอาค่าสมบูรณ์มาบวกกัน อันนี้ได้11อันนี้ได้6รวมกันเป็น17คำตอบติดลบเหมือนเดิมตอบลบ17ง่ายๆเอง ดูนะต่อไปลบ7ลบด้วยลบ4จะเริ่มจะเห็นไหมเราดูเครื่องหมายปุ๊บ อะไรเนี่ยงง ใช่ไหม ทำไม่เป็นงงแต่เดี๋ยวเราค่อยๆอาศัยข้อตกลงเนาะ นี่ตอนแรกเราใส่วงเล็บให้เขาก่อนเพื่อเราแยกให้ออกว่า7เนี่ยคือไอ้ลบ7เนี่ยมันคือตัวตั้งนะ แล้วก็เปลี่ยนตัวตั้ง บวกด้วย นี่นะเครื่องหมายบวก จำนวนตรงข้ามของตัวลบจำนวนตรงข้ามของลบ4มันก็คือลบลบ4ใช่ไหม จำนวนตรงข้ามมันก็คือลบด้วยลบ4ซึ่งมันก็คือ4ที่เราเรียนไปมันก็จะได้4มันจะโจทย์ใหม่ จะเป็น ลบ7บวก4มันจะเป็นจำนวน ข้อนี้จะเป็นจำนวนเต็มบวกบวกด้วยไม่ใช่ ไม่ นักเรียน มันจะเป็นจำนวนเต็มลบบวกด้วยจำนวนเต็มบวก ต่างกันให้นำค่าสมบูรณ์มาลบกันเนาะตัวมากลบตัวน้อย แต่ทีนี้เราก็ต้องเช็คว่า คำตอบที่ได้เนี่ยจะเป็นเต็มบวกหรือเต็มลบเราต้องดูค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์ลบ7ได้7ค่าสมบูรณ์ของ4ได้4เห็นไหมว่า ตัวติดลบเยอะกว่าเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ต้องติดลบ ข้อนี้7ลบ4ได้3ก็ตอบลบ3เท่านั้นเอง เห็นไหม ง่ายๆเดี๋ยวเราลอง มาดู ตัวอย่างนะแบบฝึกหัดสักนิดนึง อ่ะ11ลบ3เห็นไหมอันเนี้ย เหมือนที่เราอยู่ประถมเลยเราตอบได้เลยว่ามันคือ8อะไรตอบได้เราตอบได้เลยนะถ้ามันเหมือนตอนประถม เราไม่จำเป็นต้องมาแปลงตลอดถ้ามันเหมือนตอนประถมแต่ถ้ามันเริ่มไม่เหมือนตัวลบเยอะกว่าตัวตั้งอย่างเงี้ยเราต้องแปลงละ15ลบ7ข้อนี้ก็8 18ลบ8ก็10เนี่ยตัวเลขธรรมดาเลยนักเรียน21ลบ9มันได้12แต่พอเป็น12ลบ19เราเห็นไหมว่า มันลบกันไม่ได้เราต้อง อาศัยข้อตกลงเมื่อกี้ ก็เป็น12บวกด้วย ลบ19แบบนี้ ใช่ไหมเป็นจำนวนตรงข้ามของ ตัวลบ นี่ เราก็ดูข้อนี้ติดลบใช่ไหมเพราะว่าลบ19ค่าสมบูรณ์เยอะกว่า ก็เอามาลบกัน มันก็จะตอบว่า ลบ7ง่ายๆเลยนักเรียน ต่อไปเห็นไหมตัวนี้เยอะกว่าเยอะตัวลบเยอะกว่าแล้วก็แปลง38บวกด้วยลบ43คำตอบติดลบเพราะว่าตัวนี้เยอะกว่าเนาะ ได้เท่าไหร่นักเรียนมันก็ได้ ลบ5นั่นเอง เริ่มไม่มีอะไรเดี๋ยวตัวอย่างนี้ เดี๋ยวใส่วงเล็บให้มันสมบูรณ์ ลบ8ลบด้วยลบ5เริ่มงง แล้วก็แปลง ลบ8บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบ5มันคือลบลบ5ใช่ไหมมันก็คือ5พอได้5ปุ๊บ ทำไงต่อนี่มันเป็นจำนวน ต่างกันบวกกันใช่ไหม เห็นไหมว่าลบค่าสมบูรณ์ลบ8จะเยอะกว่า5เพราะฉะนั้นข้อนี้ติดลบ แล้วก็ค่าสมบูรณ์ลบกัน ข้อนี้ตอบลบ3อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมเราก็ลบ12บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบ7ก็คือลบลบ7มันก็คือ7เห็นไหมว่า12เยอะกว่าข้อนี้ก็ติดลบ ก็ได้ลบ5 ง่ายๆนักเรียนไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเราลอง มาดู อันที่ ซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึงอันที่ดูแปลกๆ2ลบด้วยลบ7ใช่ไหม2ลบด้วยลบ7ก็ ถ้าอย่างนี้มันจะงงเราก็ต้องแปลง2บวกด้วย จำนวนตรงข้ามของ ลบ7มันก็คือลบ ลบ7ก็คือเลข7เห็นไหมมันจะกลับไปเป็นจำนวนเต็มบวกบวกเต็มบวกก็บวกเหมือนตอนประถมเลย2บวก7ได้9ข้อนี้ตอบ9เนี่ย ข้อนี้2บวกด้วยลบ5ใช่ไหม2บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบ5ก็คือ ลบลบ5มันก็คือ5บวกกันได้7แค่นี้เองนักเรียน เรา พยายามดูให้มันง่ายนะนักเรียนเราอย่าไปมองว่าคณิตศาสตร์มันน่ากลัวจริงๆมัน ง่ายมากๆต่อไป10บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบ3ก็คือ ลบลบ3ก็คือ3ก็ได้13นี่ มาดูวันนี้ ลบ8ลบ8ลบ8ลบ5ใช่ไหมลบ8ลบ5ลบ8แล้วก็ลบ8คือตัวตั้ง บวกด้วย จำนวนตรงข้ามของ5ก็คือลบ5เห็นไหมว่าข้อนี้เป็น จำนวน เต็มลบบวกกัน คำตอบ ติดลบเหมือนเดิม เอาค่าสมบูรณ์มาบวกกัน8บวก5มันก็จะได้ลบ13ดูข้อนี้ก็ลบ16บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ9ก็คือ ลบ9จำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบคำตอบที่ได้ก็ ติดลบเหมือนเดิมเอาค่าสมบูรณ์บวกกัน ก็เป็นลบ25คราวนี้ ลบ12บวกด้วยลบ7ใช่ไหม เปลี่ยนลบเป็นบวก มันก็จะได้ ลบลบใช่ไหมจำนวนเต็มลบบวกจำนวนเต็มลบคำตอบที่ได้ต้องเป็น จำนวนเต็มลบนะแล้วก็12บวก7ได้ลบ19แบบนี้ อีกสักหนึ่งตัวอย่างเนาะก่อนจะจบคลิปนี้ก็ ลบ27ใช่ไหมบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของ13ก็คือลบ13นะเป็นจำนวนเต็มลบเหมือนกัน ก็ คำตอบที่ได้ติดลบเหมือนเดิม เอาค่าสมบูรณ์มาบวกกันเป็น ลบ40 นี่ เป็นเสร็จที่เราเรียนมาทั้งหมดในชั่วโมงนี้นะก็ ย้ำเลยว่าการลบเราต้องลบจำนวนเต็มเนี่ยต้องอาศัยข้อตกลงก่อนเนาะก่อนเราจะไปลัดหรือจะไปอะไรเพื่อให้เรา คุ้นชินเนาะมองโจทย์ออกว่า มันจะติดลบหรือไม่ติดลบและที่สำคัญการบวกเราต้องแม่นนะนักเรียนถ้าการบวกใครไม่แม่นยังสับสนอยู่ให้กลับไปดูวิดีโอการบวกก่อนนะ อย่าปล่อยให้ตัวเองสับสน ครับ สำหรับ ชั่วโมงนี้หรือว่าวิดีโอนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอถัดไปเนาะเป็นเรื่องการคูณจำนวนเต็ม ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยก็มาถามครูได้ ในชั่วโมงนะครับ โอเคเจอกันใน ชั้นเรียนนะครับสวัสดีครับ